ไฮไลท์ในช็อตก็มีนะ ไฮไลท์ในช็อตก็มีนะ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มากับแรดนะ มาครับจังหวะนี้ว่าไงครับ ดาซี่ ดาซี่ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ต่อย ต่อย ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก ตุ้ม ก็วันนี้กลับมากับแรดนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ คือถ้าแบบทีมผมไม่ได้แบบได้เปรียบหรือว่าแบบอะไรผมก็ไม่ได้กดอัดนะ เพราะว่า เอาจริงๆแล้วอ่ะบางเกมผมก็อาจจะไม่ได้ใช้นะ เฮ้ยจังหวะนี้ว่าไงฮาชิเหรอ น่าจะได้นะ เดี๋ยวผมลองดูนะ แต่ผมจะห่างๆหน่อยนะครับ โพะเข้าไปเรียบร้อย <laughs> เข้ามาร้านเขาได้ทันนะ ไม่หรอกกระเกียผมว่ากระเกียเนี่ยนะ ถ้าผมไม่ skill 2ไปนะ อาจจะไม่สามารถ kill ในส่วนของทาชิได้นะ ผมว่า damage อาจจะไม่พอนะ ก็กลับมากับแรดนะครับ แรดเป็น mage ในหนึ่งตัวที่ผมมองว่า ครบเครื่องมากนะครับ มันมีทั้ง CC CC มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ skill ในการ reload นะ cooldown มันน้อยมากนะครับ แล้วก็ทำให้แบบเราสามารถแบบเราใช้ได้ต่อเนื่องนะ แต่เราต้องแบบให้โดนนะ ทาชิ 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 แตกไปสิ นาตายา นาตายา ไม่ได้อยู่แล้วนะ เขาเลือดเต็มนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ค่อยเห็นในส่วนของแรดจะตก meta สักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันครบเครื่องจริงๆนะครับ แล้วก็แบบเวลาเล่นอ่ะ เวลาเล่นแล้วเราใครเคยเล่นแรดบ้างครับ ใครเคยเล่นแรดก็ลองพิมพ์มานะ คือเวลาเราเล่นแล้วแบบเราต่อยโดนเขาอ่ะ เรา skill 2โดนเขาแล้วมันรู้สึกแบบ <laughs> สะใจอ่ะ อารมณ์ feel คล้ายๆแบบเอลสุยิงซูมยิงโดนเขาอ่ะ ยิ่งแบบ damage หนักๆยิ่งแบบสะใจอ่ะ ประมาณนี้ครับ <laughs> ซึ่งผมขอบอกตามตรงนะครับ ในส่วนของ Raz นะก็ไม่ใช่ mage ตัวที่ผมชำนาญนะ มาครับ มันแบบผมแค่แบบรู้ skill แล้วก็รู้ mechanic ในการใช้เฉยๆนะครับ แต่ไม่ใช่แบบชำนาญนะ ว่าไงจังหวะนี้ ดาซี่ ดาซี่ไปไหนจะเอาดาซี่ จะเอาดาซี่ผลักเข้าป้อมครับ มาสิ รอครับ รอ แตก ทาชิไม่น่าได้นะ ลองดูนะ ทาชิมันเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงผมว่าก็คุ้มอยู่ดีนะ เพราะว่าเราแลกในส่วนของ offlane กับป่านะ ผมมองว่าเป็นการ trade ที่คุ้มค่านะครับ ก็อาจจะไม่ได้ชำนาญสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Raz นะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ หรือใครแบบอาจจะมาซีทาชิ ทาชิ แตกนะเนี่ยเข้ามาแบบเนี้ย เขาเข้ามาไม่ดูเลยแตกไปเถอะ
Nope.
เขาไม่กลัวผมเลยนะเอาจริงๆนะ ถ้าจังหวะไหนผมผิดพลาดอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ ผมไม่กล้าเข้านะเอาเขาเข้าไปเองนะเขาสไลด์เข้าไปเองนะ ผมว่าเอาอะเอาเถอะ <laughs> ความหิวทั้งนั้นนะจังหวะเนี้ย ไม่ตามเลย
Say what?
เอาเดี๋ยวผม replay ไปให้ดูนะ จังหวะกะเกียนะคือไวโอเลตเขากิ้งไปข้างหน้านะครับ แล้วทำให้ป้อมโดนตีทีหนึ่งนะ ซึ่งถ้าในมุมมองผมว่าถ้ากิ้งไปด้านหลังอ่ะ มีโอกาสที่ไวโอเลตจะตายแน่น้อยลง แล้วก็ผมมีโอกาส kill ทาชิไม่ใช่ในส่วนของดาซี่ได้มากขึ้นนะครับ
Nope.
อันนี้คือในมุมมองผมนะ แต่กะเกียผมพลาดนะ เพราะว่าการที่ผมไป trade กับป่าในจังหวะนั้น ผมว่าผมไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ ผมโดน shutdown นะครับ ผม kill ไป4ตัวแล้วโดน shutdown แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีนะ แล้วก็ป่าเราก็ตายนะครับ แล้วก็ skill 2อ่ะ เห็นแบบเนี้ยระยะแบบเนี้ย คือมันไกลพอสมควรนะ แตกสิ แตกสิ เรียบร้อย เข้าระยะของมีนา ว่าไงครับ หม้อทอด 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 เจ็บนะ เจ็บนะ บอกโอ้โห ทาชิแม่งแรงว่ะ ก็สำหรับมอทอนะครับ ผมก็ได้อัดคลิปลงในช่องไปแล้วนะ สามารถติดตามได้นะครับ ช่วยเพื่อนแบบห่างๆนะ ผมไม่มีเลือดแล้ว จริงๆผมก็อยากณวันนี้นะ วันที่ผมอัดตอนเนี้ย skin ในส่วนของไซตามะมาแล้วนะครับ แต่ผมยังทำภารกิจไม่เสร็จนะ ก็เดี๋ยวถ้าผมได้ในส่วนของคอสเพย์ไซตามะมา เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เคลียร์คลิปก่อน โอ้โหแรงนะเนี่ย ดาซี่เนี่ย ถ้าจะเป็นเรื่องจุดอ่อนของ Raz ผมมองว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ คือเราต้องส่วนใหญ่เราต้องเอาตัวเข้าแลกนะครับ ตีเพลินเลยนะคุณ แล้วก็อาจจะมีอีกเรื่องนึงก็ได้ครับ skill มันไม่ได้แบบเป็น skill หมู่นะ มันเป็นส่วนใหญ่มันเป็น target เดี่ยวนะ มันอาจจะหมู่นะครับ แต่ระยะมันค่อนข้างน้อยนะครับ ทำให้แบบ มีคนชอบแบบ วิพากษ์วิจารณ์มากเลยนะ ในกลุ่มบอกว่า เอ้ย แรดเอาตัดเลือดคุมไหมเอ้าโอ้โหพี่ โอ้โห ดาซี่หนีก่อนไม่ไหวว่ะ โอ้ยเดี๋ยวโหแตกสิ ทาชิมันแรงนะ
Nope.
เซ็งครับเซ็งผมอยากให้โรมออกล้างนะครับ เพราะว่า ดาซี่มันกลับมาได้อะ จริงๆมันไม่ได้แก้ได้แต่เพราะทาชิเอ้ยไม่ใช่ดาซี่อย่างเดียวนะนาตาย่าหรือว่าในส่วนของมอทอสก็แก้ได้นะครับสำหรับการออกล้างสถานะมานะ ผมว่าผมขึ้น มงกุฎได้ ผมจะไปขึ้นออกเลยดีกว่า ถ้าโรมเขาไม่ออกแข็งนะ ไม่ออกล้างนะครับ มอทอด มอทอด รอดวะ เอ้ย ต่อยแรงนะ ดูดิ แรงนะ ต่อย แตกไหมแตก ดาซี่นี่ ผมรักษาระยะห่างนะ ไม่ไหวอะเข้าไปไม่ไหว โดนทาชิแบบโห damage มันหนักมากนะครับ สำหรับทาชิเนาะ นี่ขนาดแบบโดน nerf โดนอะไรมาแล้วก็โอ้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบโหด โหดมากนะครับ ทาชินะ
Nope.
ป่าผมไม่ค่อยเอาเลยเลยนะเกมเนี้ย คือถ้า roam เขาไม่ออกล้างผมก็ต้องเก็บ ออกไปใช้ในส่วนของดาซี่นะ เขาไม่ออกเขาออกโล่นะก็ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยพี่โหผมรู้ว่าพี่หนาพี่ สถานการณ์อย่างนี้อีกแล้วนะ <laughs> คือ เอาจริงๆนะเวลาผมเล่นแบบ เล่น mage carry หรือว่าอะไร สถานการณ์ชอบเป็นแบบนี้นะ
I got a bad feeling about this.
มาสิ มาสิ จ่าย skill เรื่อยๆนะ มา โจ๊กเกอร์ แตก เก็บ carry เขาได้นะ โจ๊กเกอร์เป็น carry ที่ค่อนข้างที่จะแพ้ทางในส่วนของ mage นะครับ โอ้โห พ่อคุณ โอ้ย ทาชิมันเอาผมอีกแล้วอะ <laughs> มันเอาผมไป2ตัวแล้วนะเนี่ย
Nope.
แต่ late ผมว่าเราน่าจะได้อยู่นะ late ผมว่าทีมผมมี damage มากกว่านะ แต่ไวโอผมว่า เขาเล่น ผม ไม่พูดดีกว่า ไม่ยอมกลับเลย น่าจะ ไม่ได้จริงเหรอ ล้อมเขา <laughs> carry ตายแทงไหมน่ะ <laughs> โดนผมอย่างนี้ก็แตกสิ <laughs> หมอทอสบอก <laughs> carry ช่วยด้วย carry มาตาย <laughs> โอ้ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะไปไหน ไม่ให้รอดหรอก หม้อทอดหม้อทอดจังหวะนี้หม้อทอดลุมครับลุมครับหมาหมู่ โอเคโอเคเขาเรียกเพื่อนมาแล้ว เติร์ด โอเคโอเคโอเคมาสีหม้อทอด โอ้โห แข็งครับแข็ง เนี่ยเขาไม่ออกรางนะผมก็เซ็งเหมือนกันแหละ โอ้ จ่ายไปเรื่อยๆนะจ่ายเท่าที่ทำได้นะ ต่อย ต่อย แรงนะผมว่า ต่อย เฮ้ยอะไรแล้ว ไม่ยอมหรอก โอ้ย คือเวลาผมอัดคลิปลงอะ เวลาผมเล่น mage carry หรือว่าโรมมิ่งหรือว่า offlane เนี่ย ถ้าสังเกตดู โจ๊กเกอร์ไม่รอดหรอก ดาซีเป็นไงแรงนะแรงนะ แตกไปตัวหนึ่งทาชิล่างล่างล่างเฮ้ยป้อม ไล่ฮิวเขา คือถ้าสังเกตจริงๆนะคือแบบ สถานการณ์คือแบบทีมอาจจะไม่ค่อยดีนะแล้วผมอ่ะจะเป็นคนที่รวยที่สุดในเกม แต่เพื่อนจะเล่นแบบแปลกๆ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจอารมณ์ ทำให้เดี๋ยวนี้ผมต้องเล่นป่า ตำแหน่งแรกที่ผมเล่นไม่ใช่ป่านะผมเล่นโรมมิ่งนะ โอ้มาสิครับ หม้อทอด แล้วโรมมิ่งผมไม่ได้แบบไก่กานะโรมมิ่งผมแบบโหดนะเว้ย แต่ที่ต้องเล่นป่าเพราะว่าป่ามันแบกง่ายสุดอันนี้ผมพูดจากใจเลย หม้อทอด รักษาระยะห่างนะหม้อทอด โอ้ยเดี๋ยว ต่อย โอ้ยอย่า ได้แค่นี้แหละผม เดี๋ยวแตกอีกทาชิมันแรงเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะครับคือป่าคือตำแหน่งที่แบกที่ง่ายที่สุดเลย mage สำหรับผมนะอันนี้คือสำหรับผมนะ mage คือตำแหน่งที่เล่นแล้วสนุกที่สุด roam ผมว่าแบบ roam ผมก็ว่าสนุกนะสนุกตรงแบบถ้าเราแบบของเราเยอะๆแล้วเรายืนเป็นวันเนี่ยแบบนั้นอะคือสนุกเว้ยแต่ถ้าแบบของเราตามแล้วเพื่อนแบบเล่นไม่ดีอะนะ เราก็ไม่สนุก <laughs> ด่าซิแตกสิครับ ทาชิอีกแล้วทาชิอีกแล้วคู่ปรับเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย โอ้ พูดไปพูดมานี่ผม kill ไป10ตัวแล้วนะ ฆ่า10ตาย3แล้วก็ assist 8นะ carry <laughs> ไวโอผมนี่แบบ ไม่อยากจะพูดนะ ผมขอพูดว่าคุณสอบตกแล้วกันไวโอถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะก็ ขออภัยด้วยครับ ต่อย ต่อย โอ้ ต่อย แตก มอทอแตก คือน้ำแข็งอะผม ออบเนี่ย ปกติอะผมจะเก็บไว้แบบ ไว้ save ตัวเองในจังหวะสุดท้ายใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยคือผมต้องใช้ในจังหวะที่ดาซี่เขา ulti มาเพราะว่ามีนามันไม่ออกล้างสถานะ คือมันแบบเสียโอกาสผมนะ ผมสามารถแบบขายออกแล้วก็ไปซื้อในส่วนของ ตายเกิดแล้วก็ไปซื้อในส่วนของเคียวได้นะ โอ้ด่า แตกสิโจ๊กเกอร์ ผมคิวโจ๊กเกอร์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เด็กต้าไปไหนจ๊ะ ต่อย ต่อย แรงนะ ต่อย ต่อย <laughs> โดนนะโดน สแปมไปเรื่อยๆครับ damage spam ไปเรื่อยๆ ต่อยโดนได้ energy คืนด้วยนะครับ มาสิครับ ต่อย แตก มอทอด โอ้โหทาชิ <laughs> ทาชินี่มันชอบผมจริงๆเลย เขาแตก4นะ ผมว่าน่าจะจบแล้วครับเกมนี้นะ ก็สกอร์ผมก็11ตาย3แล้วก็ assist 11นะ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ damage 28.2% นะ เดี๋ยวผมได้ skin ไซตามะมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงนะ ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับ บ๊ายบาย